นะ
มีเพื่อนๆช่องบ่าวหนังเค็มที่เช้านี้ก็มาเอ็ดบุญเอ็ดทาน
บัดนี้ ในเวลาทำพิธีทางพระพุทธศาสนา เป็นการไหว้พระรับศีลกราบพร้อมกันกราบ
ถวายพระพรอยู่พระมาเชิญมา ทำบุญทำทานนั่นเดียวเด้อ
มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
กาโล อายัมปทัน ตา
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นังสรณังคัจฉามิ
ฮะ
เออ
ประธานไพศาลกับพระครูสุเทพสันติกุลเพิ่น
ไป
ภาพจัดงานในวันนี้
ทำหน้าที่เออ ลูกศิษย์ผู้ขามันแน่นอนไหน เออ มา นี่ได้ เอาเขาเพิ่มเข้ามา เอาเพิ่มเข้ามา
นะครับที่ที่สองที่ธนาคาร อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อพร้อมกันพร้อมกันนะครับพร้อมกัน เอาสาธุ แล้ว ยกซองปัจจัยขึ้นมา มอบถวายพระคุณเจ้าพร้อมกันสาธุ
ตัสสะภะคะวะ
เป็นคลิปนี้ทอดข้าวปลาถวายข้าวเปลือกบุญได้ก็เป็นประจำของวัดวัดตรงที่ในน้อยหมู่สิบหก เสิ้นสิ้นไปด้วยดี ขอขอบุญขอบคุณญาติธรรมทั้งหลายที่มาร่วมงานทำการในวันนี้ ขอจบคลิปนี้ขอบคุณการรับชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกดช่องบ่าวหนังเค็ม ขอให้อยู่ดีมีเฮงสบายดีทุกคนครับที่เข้าร่วมรับชม ขอบคุณขอบคุณครับห้าร้อย สิบหก sub กับ แสนกว่าวิวที่เราติดตามชมขอบคุณหลายๆครับการรับชมครับเออเอาขอบคุณขอบคุณ